สวัสดีครับ ผมเรื่องเพอร์เจอร์นะครับผมวันนี้เราก็ได้มาพูดคุยกับลุงศักดิ์แห่งช่อง Hroyrang นะครับผมและบางคนก็จะบอกว่าเสียงแอดมินคุ้นๆจังเลย เอาแค่คุณก็พอครับผมไม่บอกแล้วว่าคุณเป็นใครอินดี้พอนะ วันนี้เราจะพามาซัดโปรกันนะครับผมคือไม่ใช่แค่โปรอาหารมื้อกลางวัน MK นะแต่เป็นโปรที่มันฟรีจนหลอน ฟรีจนเราไม่ได้คิดอะไรนอกจากกูต้องกด ฟรีแล้วสุดท้ายใครจ่าย แล้วคุณเคยไหมครับ เปิดแอป Delivery ตอนหิว คือขึ้นแจ้งเตือนว่าซื้อ หนึ่ง ฟรี สาม หลังจากที่เปิดมาแล้ว ค่าข้าว ห้าสิบ บาท แต่ค่าส่ง สามสิบเก้า และพอกดเข้าไป อ้าว ซื้อครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลดร้อยหนึ่งว้าว สวรรค์ละหวานเจี๊ยบ กูจะสั่งข้าวกินคนเดียว แต่กดไปกดมาบิงซูเอยขนมจีนน้ำยาปูหมึกทอด มันมากองอยู่ตรงหน้าเข้าไปในกระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วสุดท้ายใครจ่าย คนขายเหรอ แอปหรือกูที่ไม่ตั้งใจสั่งตั้งแต่แรก สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความโลภครับ มันคือความเคยชิน ของฟรีไม่ได้ฝังความดีใจเอาไว้นะฮะ มันฝังพฤติกรรม ให้เรารู้สึกว่าถ้าไม่มีโปร เราจะไม่ซื้อ ถ้าเราไม่มีของแถม เหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง แค่เลื่อนผ่านของธรรมดา เราจะไม่หยุดมองแล้วนะครับ แต่พอเห็นว่าฟรีเท่านั้นแหละครับ สมองเราหยุดไปหมดเลย โอ้โปรฟรีมันฝังนิสัย ฝังให้คนรอโปร ฝังให้ร้านต้องลด ฝังให้แพลตฟอร์มนั้นได้ข้อมูล กลยุทธ์นี้เขาเรียกว่ากลยุทธ์ Loss Leader แจกเพื่อเผา เผาเงิน เผาทุน เผาจิตวิญญาณร้านค้าเล็ก เวลาแอปใหญ่แจกโปรหนึ่งแถมสาม ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งฟรี มันไม่ใช่เพราะใจดีนะฮะ แต่มันคือการล่อเหยื่อเข้าระบบ กลยุทธ์นี้ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้น มันคือขาดทุนเพื่อส่งต่อ เจ้าใหญ่ยอมเจ็บนิดเดียว นิดหรือเปล่าไม่รู้นะ เพื่อให้คุณนั้นติดระบบ คุณโหลดแอปกดสั่งบ่อยขึ้น ชิน ติด แล้วสุดท้าย คุณไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีแอปแอปนี้ คุณอาจจะเคยเห็น เอ้ย ไม่ใช่แอปแดงสิ แอปส้ม แอปฟ้า นี่ยังไม่รวมถึงแอปเขียวที่มีไรเดอร์ด้วยนะ แอปหลาย ๆ อย่างที่เรากดกันน่ะ พอเห็นแค่ว่าโปรลดราคา หรือกดแล้วว่ามันลดไปเท่าไหร่ ทั้ง ๆ ที่เราอาจจะคิดอยู่ในใจด้วยว่ามันก็ไม่ได้ลดนี่ แต่เรากดเพราะอะไร และแน่นอนเมื่อคุณติดระบบ ระบบก็พร้อมที่จะเก็บคุณเข้าไปอยู่ในระบบ แล้วแบบนี้ร้านเล็กจะทำยังไงครับ จะเอาเงินที่ไหนมาลดแบบนี้บ้างล่ะ แล้วคนกินแบบเราล่ะครับ จะอยู่ยังไงถ้าไม่มีโปร หรือเราต้องลุกขึ้นมาเป็นคนสร้างแอปเอง เปิดแอปใหม่ที่ชื่อว่ากูไม่ลด ใครเข้าแอปโดนชาร์จเพิ่ม ของฟรีไม่มีอยู่จริง มีแต่คนอื่นจ่ายให้ อยู่ข้างหลังและบ่อยครั้ง คนจ่ายคือร้านเล็ก คนสั่งอาหาร หรือแม้แต่เราเองในวันข้างหน้า คุณคิดว่าโปรที่คุณสั่งเมื่อวาน มันทำให้คุณใช้ของคุ้มไหม หรือแค่รู้สึกคุ้ม แล้วคุณเคยคิดไหม ของฟรีที่เราเสพติด มันทำร้ายใครอยู่เงียบๆ
กี้หม้อเดือด MK ปล่อยแบรนด์ BONUS ตัดหน้าตี๋น้อย ผมหอยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่เผ็ดกว่าน้ำจิ้ม แล้วก็เดือดกว่าน้ำซุปในหม้อใช่แล้ว MK เปิดแบรนด์ใหม่ชื่อ BONUS เหมือนยืนอยู่ดีๆแล้วตบหน้าตัวเอง ดังเพี้ย ถามตัวเองเถอะว่า เฮ้ย MK ไม่พอใจในตัวเองตรงไหนวะ อยู่ดีๆ MK ก็ออกแบรนด์ใหม่ชื่อ BONUS ร้านชาบูสายลุย ราคาย่อมเยากินได้ในราคาที่แบบตี๋น้อยต้องสะอึก ถามว่าแบรนด์ใหญ่ทำไมต้องลดศักดิ์ศรีตัวเองมา เพื่อจะมาสู้ในราคาถูกๆ เพราะชื่อตี๋น้อยแม่งแรง แรงเพราะอะไร ขยายร้านเนี่ยเกือบ เจ็ดร้อย สาขา เร็วมาก เรียกว่าตีตลาดกลางตลาดล่างได้แบบอยู่หมัด จน MK แต่ก่อนเนี่ยเคยขายความพรีเมียมต้องออกโรงเองเพราะว่ายอดแม่งลดลงใช่ไหม ปล่อยแบรนด์ถูกออกมาสู้ราคาทั้งๆที่แม่ตัวเองเนี่ยยังอยู่ MK รู้ว่าแบรนด์แม่มันพรีเมียมเกินไปจนบางกลุ่มเนี่ยจะลดราคาก็ไม่ได้ เดี๋ยวเสียภาพลักษณ์ จะปล่อยให้ตี๋น้อยโตไปเรื่อยๆ ก็เสียวสันหลังอยู่ เลยออกแบรนด์ BONUS มาแข่งเอาลูกค้าคืน แต่ดูลึกๆแล้วเจตนาไม่ใช่แค่เปิดแบรนด์ใหม่ครับ แต่คือการป้องกันการเสียลูกค้าเหมือนแบบที่ถ้ามึงจะกินชาบูราคาถูกก็ต้องมากินของกูใช่ไหมแต่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะเว้ย เพราะว่าอะไร MK เนี่ยเคยลดราคาของตัวเอง แต่ลูกค้ารู้สึกว่าจะสูญเสียความเป็นลูกค้าชั้นพรีเมียมไป ก็เลยต้องออกแบรนด์ใหม่มา นี่คือแผนแบรนด์แฝดหรือบางคนเขาเรียกว่า Cannibal Branding ยอมแบ่งตลาดของตัวเองเพื่อไม่ให้แบรนด์อื่นเนี่ยเข้ามาแย่ง เหมือนเปิดร้านลับอยู่ข้างบ้านของตัวเอง แล้วแปะป้ายว่า เฮ้ย อันเนี้ยไม่เกี่ยวกับ MK นะเว้ย แต่จริงๆแล้วแม่งโคตรเกี่ยว ใช่ไหม ผลก็คือลูกค้าสายประหยัดก็ได้กิน BONUS ในราคาถูก ลูกค้าสายพรีเมียมก็ไปโชว์ความหรูหรากันใน MK คนที่ไม่รู้ว่ามันคือหม้อเดียวกัน ก็เลยกดไลค์มันไปทั้งคู่ใช่ไหมครับ คราวนี้ MK ถ้าทำแบบนี้แล้ว เค เอฟ ซี อ่ะจะเปิดร้านขายไก่ทอดริมทางให้เหมือนไก่ พี เค ได้หรือเปล่า จะทำไหม หรือ Starbucks จะเปิดแบรนด์ใหม่ชื่อกาแฟนาเบิร์ดหรือกาแฟบาร์บีรูน แล้วก็ขายแก้วละ ยี่สิบห้า ให้กับเด็กมหาลัยเป็นยังไงบ้าง แต่อย่าหัวเราะไปนะครับ นี่คือยุทธศาสตร์ที่ทุนใหญ่ทั่วโลกเขาทำกัน แบรนด์แม่ไม่ลดศักดิ์ศรี แต่แบรนด์ลูกเนี่ยลดลงตลาดมาแทน MK ไม่ได้อยากเป็นคนใหม่ แต่เป็นเพื่อนที่ต้องอยู่รอด การเปลี่ยนชุดจากสูทมาสวมเสื้อยืดเสื้อกั๊กไม่ใช่เพราะเปลี่ยนใจ แต่เป็นเพราะว่าใจมันสั่นเมื่อเห็นตี๋น้อยมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ MK ทำแบบนี้แล้วแบรนด์แม่จะเบาลงไหม ถ้าวันหนึ่งลูกค้ารู้ว่า BONUS มันคือ MK จะยังรู้สึกราคาถูกอยู่ไหม และร้านชาบูเจ้าถัดไปจะต้องลดราคาตามอีกหรือไม่ อันนี้ลักกี้สุกี้นี่กำลังยืนขาสั่นอยู่
คำสาปชานม โปรหนึ่งแถมเจ็ดกับความหวานที่ทำให้ร้านเล็กนั้นขม จะเรียกว่าโปรหรือปาฏิหาริย์ดีล่ะครับ ชานมไข่มุกหนึ่งแถมเจ็ดคือถ้าไม่รู้ว่าใครจ่ายนี้ก็นึกว่าทำบุญเจ็ดวันเจ็ดแก้ว วันละแก้วแม่งไปเลย แต่เอาจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่แค่โปรหรอกครับ มันคือคำสาปทางเศรษฐกิจกึ่งหวาน แต่โคตรขม ยุคนี้ไม่ใช่แค่คนติดซีรีส์แต่คนติดโปร TikTok เต็มไปหมด ชานมเก้าบาท โปรแกรมสามแก้วฟรีหนึ่ง แล้วก็กดโค้ดลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถามว่าใครเราที่ได้ประโยชน์ ผู้บริโภค ร้านค้า หรือแพลตฟอร์ม Delivery เจ้าใหญ่ที่ได้ทั้งยอดและข้อมูล โปรหวานที่กลืนความเป็นธรรมในระบบ ความหวานอย่างโปรแถมเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่กลยุทธ์ที่ดึงใจลูกค้า แต่มันคือตัวล่อที่ทำให้ระบบนั้นกลืนร้านค้าเล็กๆทีละเจ้า ทีละเจ้า ทีละเจ้า ตอนนี้ร้านเล็กก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะครับจะอยู่บนแอปก็ต้องเล่นตามกติกา จะไม่เล่นโปรก็ไม่มีคนเห็น สุดท้ายเจ้าของร้านล่ะ ก็กลายเป็นลูกจ้างระบบที่ไม่มีเงินเดือน คือแผนการล่อให้เสพติดเนี่ยมันชัดมาก แล้วมันก็เก็บจริงตอนหมดโปรด้วยนะ สูตรมันชัดเจนครับ มันจะมีแบ่งอยู่ทั้งหมดสี่หัวข้อเลย คือหนึ่งโปรแรงให้คนสั่ง สอง ปั่นยอดปั่นรีวิว สาม สร้างพฤติกรรมให้ซื้อซ้ำ แล้วก็สี่ พอทุกคนเสพติด มันก็จะค่อยๆเก็บค่าจริงขึ้นมา ชานมเก้าบาทกลายเป็นเจ็ดสิบเก้าโดยที่เราไม่รู้ตัว จากความหวานกลายเป็นความขมของร้านเล็กที่ต้องทิ้งกำไรเพื่อความอยู่รอดในระบบที่ไม่แฟร์ คุณลองไปสอบถามใครดูก็ได้นะครับว่าคนที่อยู่ในร้านหรือแอปมันแฟร์หรือเปล่า อืม ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้นะ มันก็ทำได้อยู่นั่นแหละ มีร้านหนึ่งนะครับผมนะ เล่าจากเคสจริงๆเลย มีร้านหนึ่งทำชานมเองต้นทุนต่อแก้ว สิบแปด บาท ขาย สามสิบห้า บาท แล้วก็พออยู่ได้ แต่แอปเขาอยากให้เข้าร่วมโปรหนึ่งแถมหนึ่ง โอเค อยากให้เข้าร่วมโปรก็ถ้าไม่เข้าก็ไม่โชว์ร้านน่ะ แค่นั้นเอง สุดท้ายต้องลดเหลือแก้วละ ยี่สิบ บาท คนสั่งเยอะขึ้น ใช่ครับ แต่เจ้าของนั้นขาดทุนทุกแก้ว ทุกแก้วที่ออกไปเท่ากับขาดทุน จากเปิดร้านตามฝัน กลายเป็นฝันร้ายที่คนอื่นมากำกับ นี่มันสงครามชาไข่มุกหรือซัดแหลกร้านเล็ก ถ้าทุกคนที่เล่นโปร แล้วใครเล่าจะเหลือกำไร หรือระบบนี้มันสร้างขึ้นเพื่อให้ร้านเล็กอยู่ไม่ได้ แล้วสุดท้ายเหลือแต่แบรนด์ใหญ่ที่อยู่ได้คนเดียว ชานมไม่เคยทำให้ใครตาย แต่มันอาจฆ่าความหวังของคนที่ค้าขายเล็กๆ ทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด
ไอแอป Delivery มันเป็นเกมดูดข้อมูลแลกโปรฟรีที่คุณไม่เคยรู้ตัว ใช่ คุณรู้ไหมว่าเวลาเราสั่งอาหารผ่านแอป มันไม่ใช่แค่ซื้อของแล้วก็ยัดเข้าปาก แต่มันคือการขายข้อมูลออกจากหัวใจ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องข้าวกล่องเว้ย มันคือสงครามกล่องดำของชีวิต คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม เปิดแอปตอนตีสอง สั่งข้าวหมูกรอบกับชานม แล้วก็แอปแม่งเสือกแนะนำขนมอีกสามอย่าง ซื้อด้วยกันบ่อยๆ แม่งเด้งขึ้นมาแบบ เฮ้ย มึงรู้ได้ไงวะ เหมือนแอปรู้ว่าเรากำลังเหงา เรากำลังอยากกินของหวาน แล้วก็อยากจะซอยมันเข้าปาก แต่เอ๊ะ เราไม่เคยบอกใครเลยนี่หว่า ว่าเราเนี่ยชอบเหงาตอนตีสอง เฮ้ย มันรู้ได้ไง หรือจริงๆแล้วแอปมันไม่ได้ขายแค่อาหาร แต่มันกินหัวใจเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วต่างหาก คำถามก็คือ ข้อมูลที่เราป้อนเข้าไป ถูกใช้ไปทำอะไรบ้าง คำตอบ แอปมันสามารถรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมของเรา กี่โมงที่เราหิว เราชอบรสชาติแบบไหน กดของหวานก่อนของคาวไหม หรือว่าเราเนี่ยแพ้ของเผ็ดหรือเปล่า ชอบกินคนเดียว หรือว่าชอบสั่งไปแชร์กับเพื่อนๆ ข้อมูลเหล่านี้ถูกเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยนะครับ มันสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของพวกเรานี่แหละ ผู้บริโภค แล้วก็ปรับการยิงโปรในรูปแบบต่างๆ ขายให้กับแบรนด์อื่นๆ ที่ต้องการเอาไปใช้ประโยชน์ สร้างโปรหลอก เอ้ยไม่ใช่ สร้างโปรทำให้เราหลงกลแบบใหม่แบบตรงใจ ของฟรีมันพรีเมียม ใช่แล้วครับ มันล่อใจให้เรายอมดูดตัวตนของตัวเองออกไป ถ้าคุณไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าไปใช้บริการ แปลว่าคุณอาจจะไม่ใช่สินค้าของตัวคุณเอง ระบบแอป Delivery ทุกวันนี้แม่งไม่ได้หาแค่เงิน หรือว่าแค่ค่าขนส่ง แต่ว่ามันมาจากค่าธรรมเนียมร้านที่มันสูงปรี๊ด ค่าข้อมูลที่บริษัท partner ซื้อไป โปรโมทร้านแบบเสียตังค์เพื่อให้โชว์บนสุด และทั้งหมดนี้ใช้ข้อมูลของใคร ของเราเป็นเชื้อเพลิง เราคือของที่แอปเอาไปขาย ใช้โฆษณาแบบที่เราไม่รู้ตัว เฮ้ย มึงจ่ายลิขสิทธิ์ให้กูหรือเปล่า เคยไหม เลื่อนดูเมนูไปเรื่อยๆ เลื่อนปื๊ดปื๊ดปื๊ด แล้วจู่ๆแอปก็แนะนำข้าวหมูแดงร้านแฟนเก่า เฮ้ย แม่งรู้ได้ยังไงวะ หรือเราไม่เคยเลิกกันเลย ในสายตาของไอ้ เอ ไอ มัน ของฟรีที่คุณสั่งอาจไม่ได้จ่ายด้วยเงิน แต่มันจ่ายด้วยความเป็นส่วนตัว และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันก็คือคุณให้มันไปโดยเราสมัครใจ โดยไม่เคยตั้งคำถามเลย ถ้าแอปรู้ว่าเรากินอะไร ชอบรสชาติแบบไหน แล้วก็เหงาตอนไหน ไอ้ห่าเฮ้ย กูไม่เคยกดบอกมึงเลยนะ <laughs> อีกหน่อย มันจะบอกได้ไหมว่า เราควรเลือกใครเป็นแฟน หรือเราจะใช้ชีวิตทั้งชีวิต อยู่ในกรอบที่แอปมันวาดไว้ให้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เราไม่ได้เลือกอะไรเลย
ของฟรีจากรัฐ ของฟรีจากทุน แจกเหมือนกัน แต่ใครได้จริง และก็เคยสงสัยกันไหมล่ะว่าทุกวันนี้ทำไมของฟรีมันโผล่มาจากทุกทิศทุกทาง ทั้งเพื่อไทยแจกเงินดิจิตอล ดิจิทัล ดิจิทัล กับแอปแจกโปรลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ เขาแจกให้เราหรือเอาอะไรจากเรากันแน่ ลองตั้งใจฟังดีๆนะครับ รัฐแจกเท่ากับนโยบาย ทุนแจกเท่ากับกลยุทธ์ ของฟรีจากรัฐถูกอ้างว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยประชาชนเข้าใจ และก็ใช้จ่าย ใครๆนั้นก็มีสิทธิ์ ถ้าเข้าเกณฑ์ที่รัฐกำหนด ของฟรีจากทุนล่ะ เช่น แอป Delivery ชานม บัตรสะสมแต้ม ถูกอ้างว่าเพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้า แต่จริงๆมันคือการฝังพฤติกรรมการซื้อ แจกเพื่อให้เขาอยู่ในระบบกับเราต่อไปไม่ให้หนีไปไหน เหมือนจะฟรีแต่ความตั้งใจนั้นต่างกัน รัฐแจกเพื่อซื้อใจประชาชนและหวังผลทางการเมือง ทุนแจกเพื่อซื้อใจลูกค้าและหวังผลกำไรระยะยาว ทั้งคู่เหมือนกันคือไม่แจกฟรีเฉยๆ แตกต่างกันตรงนี้ครับ ของฟรีจากรัฐนั้นแจกครั้งเดียวแล้วหมดไป ของฟรีจากทุนนั้นแจกจนคุณติดแล้วเก็บทีหลัง ใครได้ประโยชน์แล้วใครขาดทุน แน่นอนครับ แจกโดยรัฐ คนที่ได้สิทธิ์นั่นคือคนที่ได้ประโยชน์ แล้วคนที่ขาดทุนก็อาจจะเป็นรัฐ ถ้าเกิดว่าบริหารงานผิดพลาด ส่วนทุนล่ะ แพลตฟอร์มใหญ่ แบรนด์ใหญ่ๆ ได้ประโยชน์ แล้วคนไหนที่ต้องขาดทุน ร้านเล็กๆ แปลว่าของฟรีจากรัฐ เท่ากับอาจจะเกิดหนี้สาธารณะ ของฟรีจากทุนอาจจะเกิดพฤติกรรมการเสพติด ผู้หญิงคนหนึ่งได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทจากรัฐ เธอเอาเงินไปซื้อของที่เธออยากได้ แต่เธอซื้อไม่ไหวมานานแล้ว วันนั้นรู้สึกมีคุณค่า ได้ทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองมั่ง แต่พอหมดโปรหนึ่งหมื่น ชีวิตก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยน เธอไม่ได้เรียนเพิ่ม ไม่ได้ทำอาชีพใหม่ กลับมาติดกับดักเหมือนเดิม เหมือนแผลแห้งจากการปิดพลาสเตอร์ แต่ไม่ได้รักษาอะไรเลยจากข้างใน ถ้าของฟรีมันดีจริง ทำไมคนที่แจกถึงรวยขึ้นเรื่อยๆ และถ้ารัฐจะแจก ทำไมไม่แจกให้คนจนที่จนจริงๆ และก็แท้จริง แต่ชอบมีเงื่อนไขยุ่งยาก เหมือนกันหมด ของฟรีนั้นมันไม่ใช่ปัญหาครับ แต่วัตถุประสงค์ของคนแจก ต่างหากที่เราต้องดูให้ดี ของฟรีที่คุณได้นั้น แก้ปัญหาหรือแค่กลบปัญหา และถ้าเราไม่ระวัง จะมีวันที่เรารู้ตัวอีกทีว่า เรานั้นเสพติดของฟรี จนไม่กล้าจ่ายเพื่อตัวเอง
เศรษฐกิจโปร เมืองไทยอยู่ได้ด้วยส่วนลดจริงหรือไม่มีใครซื้อของราคาเต็มกันอีกแล้วครับ จะซื้อชานม ต้องมีโค้ดส่วนลดจะกินชาบูต้องรอแถมกุ้งกี่ตัว จะจองโรงแรมถ้าไม่ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จอง เราอยู่ในยุคที่เรียกว่าเศรษฐกิจที่พึ่งพาการมีโปร แล้วคำถามมันก็คือถ้าโปรหายไปจะเหลือเศรษฐกิจอะไรให้เรายึดถือ โปรคือพระเจ้าจริงหรือเคยไหม เห็นโปรบนแอปแล้วก็กดเข้าไปปิ๊กไม่มีของที่อยากได้เลยเว้ย แต่ ซื้อแม่งไว้ก่อน เพราะว่ามันกำลังลดราคา หรือบางทีรู้สึกผิดด้วยซ้ำที่ซื้อของราคาเต็ม เหมือนแบบเสียท่าให้กับระบบฮันแน่ คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้นะครับ ราคาเต็มคือราคาจริงใช่ไหม ตอนนี้ราคาโปรกลายเป็นราคาที่จริงที่สุดในใจเรา ผลมันคืออะไรครับ ธุรกิจต้องตั้งราคาให้แพงไว้ก่อน อ้าว กูนึกว่ามึงลดจริง เพื่อจะได้ลดได้เยอะๆ ลูกค้าก็ไม่เชื่อในมูลค่าที่แท้จริงอีกต่อไป คนทำธุรกิจต้องแข่งกันลดราคา แทนที่จะเป็นแข่งกันสร้างคุณภาพของสินค้า โปรเยอะเท่ากับคนซื้ออาจดีใจครับ แต่ระบบเศรษฐกิจมันสะเทือน พฤติกรรมของคนกำลังเปลี่ยนไป คือโปรเนี่ยมันคือการหลอกสมองให้รู้สึกว่ามันคุ้มค่า เมื่อสมองมนุษย์ติดกับดักอยู่สามอย่าง หนึ่ง คำว่าลดราคา เห็นปุ๊บรู้สึกทันทีเลยว่าแม่งโคตรคุ้ม สอง ซื้อสามแถมห้า คือแบบแม่งต้องเยอะเอาไว้ก่อน โอ้โห แล้วบางครั้งบางอย่างกูจะใช้แค่ตัวเดียว แต่กูต้องซื้อถึงสามตัว ถึงจะได้ห้าตัว คุ้มไหม คุ้ม แต่เงินใคร เงินเรา บริษัทที่ใช้จิตวิทยาการตลาดเก่งๆ ข้อมูลของพฤติกรรม เพื่อสร้างความรู้สึก ต้องซื้อ ต้องซื้อ ทั้งที่ไม่ต้องการใช้งานจริงๆเลย ร้านชาบู ร้านหนึ่งเคยตั้งราคาไว้ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบไม่ลด ลูกค้าหายเกลี้ยงเพราะร้านข้างๆมันมีโปรสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมกุ้งไม่อั้นเสร็จโหหอบกระเป๋าเดินไปร้านข้างๆเลย เจ้าของร้านเลยต้องเปลี่ยนตั้งราคาใหม่สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วลดเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าพร้อมแถมแตงโมไปหนึ่งจานลูกค้ากลับมาเต็มร้านทั้งๆที่ จริงๆมันคือของเดิมทุกอย่างนี่แหละเศรษฐกิจแห่งภาพลวงตาถามแบบเจ็บๆเลยนะ แต่ก็สามารถที่จะขำแล้วก็หัวเราะดังๆได้ถ้าเศรษฐกิจพึ่งพาแต่โปรแล้วต่อไปเราจะแจกฟรีให้เขาเลยไหม หรือโปรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลือกพรรคนี้แหมมาการเมืองแล้วนะครับแล้วเมื่อไหร่เราจะจ่ายเต็มให้กับสิ่งที่เราคิดว่ามันมีคุณค่าการพึ่งพาโปรมากเกินไปอาจทำให้เศรษฐกิจพังทั้งระบบมันกลายเป็นเกมมากกว่าความจริงลดราคาเพื่อให้อยู่รอดแทนที่จะสร้างคุณค่าเพื่อให้เติบโต คุณอยากให้ธุรกิจ ของคุณเนี่ยขายดีแต่คุณไม่นึกถึงคุณภาพ คุณกลับไปนึกถึงราคาปลอมๆขึ้นมาแทนแล้วจะกล้าซื้อไหมของที่ไม่มีโปรในวันต่อไป ถ้าเรารู้ว่ามันไม่คุ้มค่าจริงๆ อย่าลืมนะครับเราต้องให้คุณค่าของความจริงมากกว่า
จากบุญเป็นบาป เมื่อของฟรีกลายเป็นดราม่าแห่งชาติ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ เคยเจอของฟรีที่แบบเขาแจกแล้วโดนด่าไหมน่าจะเคยเจอนะ แบบแจกข้าวฟรีโดนหาว่าหิวแสง แจกทุเรียนฟรีโดนหาว่าล้างสมอง เออแล้วเขาล้างสมองกันตอนนี้ หรือที่คลาสสิกที่สุด แจกชานมไข่มุกล่มทั้งแบรนด์ของฟรีที่ควรเป็นเรื่องของบุญนั้นดันกลายเป็นบาปเฉยเลย แจกดีๆแล้วทำไมเจ๊งล่ะ ก็ขอยกตัวอย่างอย่างจริงๆเลยนะครับ ร้านอาหารเปิดแจกฟรีให้คนไม่มีเงิน คนแห่แย่ง ทะเลาะโซเชียลแซะว่า พี อาร์ ถูกเกิด แล้วก็แบรนด์ชานมแจกแก้วฟรี หนึ่งล้านแก้ว คนรอ ห้า ชั่วโมงไม่ได้กิน กลายเป็นคลิปด่าแบรนด์ จากแบรนด์สายบุญ กลายเป็นแบรนด์สายบงไปซะงั้นนะครับ แจกของฟรีเท่ากับแสดงตัวตน ของผู้รับจริงหรือเปล่า ของฟรีนั้นมันมันไม่ใช่แค่เรื่องของ แต่มันคือกระจกสะท้อนใจคน บางคนรับด้วยน้ำใจ แชร์ต่อให้คนอื่น บางคนรับด้วยความกลัวจะไม่ได้ แย่ง บางคนรับแล้วด่า มีนะรับแล้วด่าเนี่ย เพราะคาดหวังว่าของฟรีต้องไร้ที่ติดีเลิศ perfect คำถามมันก็คือว่าเราในฐานะผู้รับเคยสำรวจตัวเองไหม ว่าเรานั้นคาดหวังอะไรกับของฟรี ของฟรีในยุค attentional economy ในยุคที่ใครๆก็หิวแสง ใช่ครับ ต้องบอกว่าใครๆก็หิวแสง เราทำคลิปเนี่ยเราอาจจะหิวแสงก็ได้นะ ใครเล่าจะรู้ การแจกของฟรีเท่ากับการสร้างไวรัล แต่ไวรัลนั้นมันมีสองหน้าเสมอ ถ้าแจกดีคนแชร์ได้เครดิต และถ้าแจกพังล่ะ คนด่าเสียแบรนด์ ไปดูมิสเตอร์บีทก็ได้คลิปที่เขาโด่งดังมันคือคลิปอะไร แบรนด์บางเจ้าคิดว่าของฟรีคือเครื่องมือบำเพ็ญ แต่ลืมว่าสังคมไทยดราม่าง่ายกว่ารับบุญ ถ้าจะแจกของฟรีต้องไปเรียนมวยไทยไว้ด้วยไหม เออ ใช่ เพื่อแจกผิดจังหวะจะได้หลบหมัดดราม่าได้ เออ นี่มันก็น่าคิดนะ หรือสุดท้ายแล้วของฟรีในไทยเนี่ยนะ ต้องแจกแบบแอบแจก ไม่ให้ใครรู้ ปิดทองหลังพระหรือเปล่า ของฟรีนั้นมันไม่ใช่ของเล่น มันคือการสื่อสารในรูปแบบหนึ่ง ถ้าคุณไม่เข้าใจคนที่คุณแจก ของฟรีนั้นมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง ในสังคมที่ใครๆนั้นก็มีไมโครโฟนในมือ นั่นแหละครับ สิ่งที่คุณดูอยู่นั่นแหละครับ คือไมโครโฟนในมือของคุณ การแจกของฟรีจะเหลือความจริงใจ หรือแค่ความจ้องที่จะด่า แล้วถ้าแจกของฟรีต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้ หรือแท้จริงแล้ว ความเข้าใจคือสิ่งที่แจกยากที่สุด
ฟรีสุดท้ายใครรอด นี่คือบทสรุปของซีรีส์สงครามส่งด่วน เอ้ยไม่ใช่ สงครามของฟรี กูติดหนังไปหน่อยนึง จากสิ่งที่พูดกันมาตั้งแต่เริ่มด้วยโปรหม้อไฟจนมาถึงตอนนี้ก็คือ เราไม่ได้แค่หัว เราไม่ได้แค่หิวของฟรี แต่เราหิวคำตอบว่าของฟรีพาเราไปไหน และเราจะอยู่กับมันยังไง โปรเยอะเท่ากับคนเสพติดการลด แจกเยอะเท่ากับคนไม่เชื่อของที่ต้องจ่ายจริง ดราม่าเยอะเท่ากับคนกลัวการทำดี แพลตฟอร์มใหญ่ๆ เท่ากับดูแลคนกลุ่มเดียวได้ยังไง ส่วนคนขายเนี่ยที่ชอบคือแค่ยืนมองโปรผ่านหน้าจอที่ไม่มีเน็ต ความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจกับปัญญา มันก็คือของฟรีเนี่ยบอกได้เลยว่าใครอยู่บน ใครอยู่ล่าง ใครแจกคนนั้นมีพลัง ใครรับเท่ากับต้องเลือกว่าจะรู้เท่าทันหรือจะถูกชักใยไปทางไหน ของฟรีไม่เคยเป็นกลางครับ บอกเลย มันบอกว่าเราถูกวางอยู่ตรงไหนในห่วงโซ่ของเศรษฐกิจและอารมณ์ ฟรีเท่ากับจิตวิทยาถูกควบคุมพฤติกรรมแบบแยบยล ฟรีบางอย่างกระตุ้นให้เราเลือกแบบเร็วมาก ฟรีบางอย่างทำให้เราเลิกตั้งคำถาม ฟรีบางอย่างทำให้เราเลิกสงสัยว่าทำไมมันถึงฟรีวะ และพอเราเลิกสงสัยคนที่ควบคุมของฟรีได้ก็เริ่มควบคุมเราทีละน้อยทีละน้อย จากที่เมื่อก่อนพอมีอะไรฟรีๆปุ๊บ เฮ้ย มึงหลอกกูหรือเปล่าวะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ถามแล้วใช่ไหม ร้านชาบูที่ไม่เคยลดราคา ร้านชาบูเล็กๆ ย่านพระรามสอง เขียนป้ายหน้าร้านว่าไม่มีโปร ไม่มีแถม ไม่มีบัตรสมาชิก แต่ร้านเต็มทุกวัน เพราะเขาแจกความจริง ไม่แจกโปรแต่แจกคุณภาพ ไม่ลดราคา แต่ลดความหลอกลวง นี่อาจจะเป็นของฟรีที่แท้จริงที่สุดในโลกก็ว่าได้ ความซื่อสัตย์ของคนขาย มันจะเกิดอะไร มันเกิดคำถามบางอย่าง แล้วคุณล่ะครับ ยังอยากได้ของฟรีอยู่ไหม หรือแค่ไม่อยากรู้สึกว่าเราเนี่ยโดนหลอกให้ซื้อของแพงเกินจริง แล้วในโลกที่ทุกอย่างมันฟรี แต่ทุกคนต้องแลก คุณแน่ใจหรือยังว่า คุณรู้ว่าคุณจ่ายอะไรไปจากของฟรีนั้น บทสรุปแบบกลางใจเลยนะครับ แจกเพื่อใครแล้วก็เผาเพื่ออะไร โลกของฟรีมันไม่ได้พังเพราะของที่แจกนะครับ แต่มันพังเพราะคนที่ไม่คิดเลยเวลาที่เรารับของฟรี และคนที่แจกเพื่อให้เราหยุดคิด อ้าว เรียกว่าเขาต้องการอะไร เราก็ให้เขาไปซะอย่างนั้น ถ้าอยากรอดในสงครามนี้ เราไม่ได้ต้องมีเงินครับ แต่ต้องมีสติครับสติ มีปัญญาแล้วก็ความกล้าในการเลือกของที่เราควรจะรับมัน ของฟรีมันไม่เคยฟรี แล้วคุณยังจะรับมันอยู่ไหม